ทีละคนทีละคนไป
Seconds left.
เอ
นี
อ่
ไอ้เหี้ย พ่อมึงพ่อมึง
อ่า สวยพี่เฟิร์ส
ไอ้เหี้ยเอ้ย บาป F F
จะเปิดเหรอพี่หรือว่าอะไร
เออ
ก็เสี่ยงอยู่อะ
bro
อ่า นะพี่ผม
เฮ้ย มีคนกำลังขุด
ชั้นล่างอะพี่
S S go to Tyson.
งานไอ้เหี้ย ตรงทางตรงตรงนี้พี่ตรงนี้พี่ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ชั้นล่างให้พี่พี่พี่เล่นพี่เล่นไปที่มันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ชั้นล่าง
S I need gadget.
อุ้ยพี่เฟิร์สพี่พี่เฟิร์ส ping ping พี่ ping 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 เลยพี่ตรง ping เลยสวย โอเค แล้วก็ อ่าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส ping หนึ่ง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  อ่าขวาพี่หน่อยหนึ่งขวาพี่หน่อยหนึ่ง ping หนึ่งขวาพี่หน่อยหนึ่ง โอเคพี่ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายแล้ว เฟิร์สด่วนหรือเฟิร์สด่วน หรือหรือเฟิร์สแพนพี่เฟิร์สแพนก็ได้เฟิร์สเล่นได้ปะ โอเคสวยสักอย่าง ผมไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ คือคือมันไม่ได้เห็นตัวพี่แต่ผมได้ยินเสียงเท้า ตอนแรกอ่ะ
กว่า กว่ากูจะได้แกดเจ็ตเกตไอเอดไอสัตว์
อืม พี่ทพี่ โอ้ยเช่เฟรมไอ้สัตว์ โทษ เฮ้ยมีคนเหยียบฟอสเพื่อนเหยียบฟอสปะ
ใช่
เฮ้ย
One stairs.
สวยสวยพี่เฟิร์ส ไอเฟรมเก่งมากอ่า planting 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 โอ้ยเหี้ยแพนตกสัตว์เลย อ่าไออาซามิอยู่สายนั้นนะพี่เออสวยสวย
Four last operator standing.
โอเคตัวเดียวตัวเดียว
Last jungle.
อ่า
Fifteen seconds remaining.
เฮ้ยแผนต้องไล่ล่า แล้ว
Ten seconds remaining.
ต้องไล่ล่าแล้วต้องไล่ล่าแล้วต้องไล่ล่าแล้ว
The defuser has been five seconds remaining.
แผนกันได้ไหมแผนกันได้ไหม พี่เฟิร์สเฟิร์สแผน
อยู่ไหนวะ
Bomb has
สวยสวยเฮ้ยทางนู้นทางนู้นเออ เฟิร์สสวย
Friendly, last operator standing.
โอ้โหเหี้ย
Drop the
แรงอะไรกันวะไอ้ สัส
has been eliminated.
เฟิร์สสวยป่ะพี่
One op four remaining. Down to fifteen seconds.
จากไหนพี่จากไหนข้างบนเหรอเอาพี่ไปทีละคนทีละคน ไป
Ten seconds left.
เอ
นี
Op four
่
อสวย
eliminated. Mission successful.
นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาหาเองไอ้สัตว์ timing ไง timing ตอนแรกก็ไม่โดนนะ มึงมา
เดี๋ยวมึงดูความชิบหายของเกมไอ้เหี้ยกูยิงมันตอนมันโหดแล้วไม่แตก
เหรอ
โดนตั้งหลายนัดไอ้เหี้ยพ่อมึงพ่อมึง
ตรงไหนพี่
ไอ้สัตว์หน้าต่างหน้าต่าง
เข้ามาเหรอ สวยสวย
เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายซ้ายบีซ้ายบี
ไอตัวนึงเจ็บอะตรงตรงผมมีตัวเจ็บมีตัวเจ็บ โอเค
One op four remaining.
ตายอุ้ยในซ้ายในซ้ายในซ้ายห้องอ่าสวยเฟิร์สโหยเฟิร์ส final kill อีกแล้ว
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
final kill แบบระเบิดอะโอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมไอ้ทำไมมีแต่ตัววิ่งแค่หาแล้วพี่เฟิร์สเหมือนพี่เฟิร์สรู้ว่ามันจะไปอะ
ทำไมมันทำอย่างนั้นวะ
คือ
ทำไมมันหยุดอยู่ตรงนั้นวะ
ตัวดูดระเบิดอ้าว
มึงไปนั่งทำอะไรตรงนั้นวะ
เฟิร์ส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  ping แดงพี่ ping แดงสองตัวสองตัวสองตัว เฟิร์สแพนพี่เฟิร์สแพน
The defuser.
เฮ้ยทางยาวอ่ะ โอ้ยทางยาวนู่นขาดเลย
Secured.
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
One friendly operator remaining.
ทางยาว บาบาทางยาวทางยาวยาวเลยพี่ยาว ลบลบตัวเดียวตัวเดียว ทำไมทำไม ผมหัดผมดูเขาเอ้ยพี่เฟิร์สเฟิร์สพี่เฟิร์สไปห้าไปห้า
เอ้า
อ๋ออะไรไทย
You must recover the defuser. Op four eliminated all friendlies.
อ๋อเฮียแม่งยิง
โดนนัดไหนวะ
กด โอ้ยเชี่ยคาเวล่าคาเวล่าปาด
Activating override.
พี่แทนเหรอหรือว่าอะไรอ๋อไม่ใช่ คาเวล่าคาเวล่ามัน
คาเวล่าแตก
พี่เดี๋ยวผม โอเคโอเค พี่ผมดูดูโดนให้ได้ไหมพี่พี่รอแป๊บ โอเค เอ่
กำลังแฮกกล้อง
อ โอเค เดี๋ยวผมดูโดนให้นะ โอเคพี่ชั้นสองหนึ่งตัวพี่ชั้นสองหนึ่งตัว
เออมีลีเซียนอยู่ข้างบน
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮียช่วยหน่อยช่วยหน่อย แคทแคท
อันนี้ โอเคพี่ใน site ใน site หนึ่งตัว พี่ปิงแดงปิงแดงหนึ่งตัว ขอยืนยันได้ไหมวะถ้ามี site หนึ่งก็โอเคจบ
Changing mag.
พี่ระวังนะลูกซองด้วย
One Op four remaining.
ชั้นสองพี่ชั้นสามหรือว่าชั้นสอง สวย
Op four eliminated.
หนึ่งนาที โอเคเปิด
Hack initiated.
โอ้ยเฮียคาเวล่าว่ะ เลย
ไอ้เฮียเอ้ย บาด
โอ้เฮียแม่งสาม
Friendly, last operator standing.
พี่
บันได
Four remaining.
ยี่สิบวิ
ทางซ้าย
ฮะ
อ่ะไม่เล่นเลยซ้ายซ้ายซ้าย
ปัด
Op
ต้องเข้าหน่อยนะพี่ถ้าหนึ่งนาทีแล้ว โหพี่ดูดิดูสแกนดิชั้นสองสองตัวแล้วอะ สวยไปเฟิร์ส
ปิงแดงหลังกำแพง สวย
เอ้า
อยู่หน้าไซต์เอ
One op four remaining. fifteen seconds left. One friendly operator remaining.
เดี๋ยวนะ
Time
เดี๋ยวเอง
ไซต์เอไซต์เอ
expires in ten seconds.
อ่ะมันไปตรงโถงใหญ่โถงใหญ่ปิงห้องบีห้องบีห้องบี
Five seconds to go.
ห้องบี
เดี๋ยวสวยพี่ เออมันหาแฟนอยู่เหรอหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้มันเดินงงอะไร